วันสุดท้ายสำหรับกิจกรรมสุ่มตั๋วแดงให้ครบ สองร้อยยี่สิบ ใบในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ สายฟรีอย่างเต่าเชก็ทำสำเร็จแล้วครับทุกคน จะเป็นยังไงบ้าง และคลิปนี้ดูให้จบมีแจก ไอ ดี นี้ท้ายคลิป จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งแปด ใน ไอ ดี สายฟรีของผมนะ ที่ไม่ได้ลงคลิปไปโคตรนานทุกคนเพราะว่าผมบอกตรงๆว่าไม่มีเวลาอัดนะผมต้องขอโทษทุกคนจริงถือว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ซ้อมแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะหาเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นจริงเป็นจังในการทำใหม่อีกรอบนึงนะครับทุกคนแต่ถึงซ้อมผมก็ทำสำเร็จแล้วนะครับทุกคนในการสุ่มตั๋วแดงครบสองร้อยยี่สิบใบนะนี่ผมเปิดให้ดูนี่ผมสุ่มครบแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้ ไอ ดี นี้ก็มีเลือกนะครับทุกคนมีทั้งเลือกกล่องหินพัฒนามีเลือกตัวละคร แล้วก็เลือกไอเทมเฉพาะนะครับทุกคนซึ่ง ไอ ดี นี้ผมบอกทุกคนเลยนะว่าผมจะแจกในคลิปนี้นะครับผมแล้วผมจะไปลงเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ต้องรอติดตามกันนะอาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกคนอ่ะและตอนนี้นะครับทุกคนช่องผมมีบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man นะครับผมวันละสามสิบห้าบาทแต่ถ้าใครจ้างสามวันขึ้นไปจะมีแถมดันพลังให้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งโปรโมชั่นดันพลังเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับทุกคนแต่จะเป็นของฟรีหรือของแถมนั่นเองนะครับผมซึ่ง ไอ ดี นี้วันนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับผมก็อ่ะผมพาไปดูที่โบนัสการเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เป็นศูนย์แบงค์ไป ไอ ดี สายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ใคร <laughs> จะเติมก็เอาไปเติมเองเลยนะครับทุกคน ไอ ดี นี้แจกแน่นอนนะครับผมตัวละครก็มีประมาณนี้มีเป็นราชาใต้ดินเป็นพี่ดำแล้วก็เป็นเจนอสนะครับผมแล้วก็เป็นทัตสึมากิโจซีแล้วก็อัศวินที่ผมได้ทำการสุ่มจากตู้ rate up มาด้วยนะครับผม แล้วก็มีเมทัลไนท์นะครับผมแล้วก็เมลซากาดแล้วก็ด้วงแล้วก็โซนิกคือตัวละครในดีเนี้ยค่อนข้างเยอะมากๆนะทุกคนแล้วก็ยังมีตัวที่ทุกคนสามารถเลือกจากกิจกรรมสุ่มครบสองร้อยยี่สิบใบได้ด้วยนะครับ
เอารู้สึกปะ โอเค
โอเคต่อครับทุกคนนะแล้วก็ ไอ ดี นี้นะอันดับพลังอยู่ที่ไม่แย่นะครับทุกคนสามร้อยยี่สิบสี่ซึ่งวันนี้ยังไม่ดันยังไม่เล่นเลยนะแล้วก็ผมจะพาไปดูว่าผมผ่านด่านอะไรบ้างนะครับทุกคนในการหาตั๋วแดงครบสองร้อยยี่สิบใบเนี่ยผมต้องบอกทุกคนด้วยนะว่าเพชรผมเอาไปซื้อตั๋วแดงด้วยนะถ้าไม่ซื้อคือไม่พอจริงนะครับทุกคนก็จะมีการรับตั๋วแดงจากกิจนี้นะครับทุกคนทั้งหมดหกวันแล้วก็จะมีการซื้อจากแพ็คนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนี่หนึ่งแพ็คและนี่อีกสองแพ็คนะครับทุกคนตรงนี้นะแล้วก็ตอนนี้ผมจบที่เวลสี่สิบห้านะวันนี้ก็คือเคลียร์ดงเคลียร์ด่านผมพาไปดูด่านนะผมก็เคลียร์หมดนะครับทุกคนถ้าเราเคลียร์ด่านหมดรับตรงนงตรงนี้อะไรเรียบร้อยผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะตั๋ว เท่ากับผมนะเออยังไงน่าจะเท่ากับผมนะแล้วก็ผมพาไปดูนะตอนนี้ด่านผมอยู่ที่ด่านประมาณด่านที่สิบนะครับทุกคนน่าจะถึงด่านที่สิบพร้อมกันทุกคนนะครับผมแล้วก็มีการไปเคลียร์ฮีโร่ X ปีศาจด้วยนะผมพาไปดูฮีโร่ X ปีศาจที่ผมเคลียร์นะแล้วก็มี ตั๋วแดงที่แจกจากกิจกรรมรายวันนะครับทุกคนฮีโร่ X ปีศาจผมพาไปดูนะฮีโร่ X ปีศาจก็นี่นะอยู่ต่อไปคือด่านสิบเจ็ดนะครับทุกคนถ้าเคลียร์มาถึงผมก็น่าจะได้ตั๋วแดงเท่ากันนะครับผมแล้วก็วันสุดท้ายเนี่ย มันจะมีไต่ละประลองระดับโกนะครับทุกคนก็จะแจกตั๋วแดงเหมือนกันนะถ้าใครมาไต่อะผมก็น่าจะได้ตั๋วแดงเท่ากันนะครับทุกคนในการ เอามาสุ่มให้ครบสองร้อยยี่สิบใบนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เงื่อนไขการแจก ไอ ดี นี้ทำอะไรดีเธอ เธอ เงื่อนไขแจก ไอ ดี นี้เอาอะไรดี เงื่อนไขแจก ไอ ดี นี้เอาอะไรดี เอาอะไรดีว่าเอาอะไรดีว่าเงื่อนไขแจก ไอ ดี นี้เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมให้ทุกคนคอมเมนต์มา ว่าอยากได้ ไอ ดี นี้เพราะอะไรขอเหตุผลนะว่าอยากได้ ไอ ดี นี้เพราะอะไรและติดตามช่องผมเพราะอะไรเออใครที่ผมคิดว่าเหตุผลดีเดี๋ยวผมแจก ไอ ดี ในวันนี้นะเดี๋ยวผมจะประกาศผลรางวัลประมาณช่วงพรุ่งนี้พรุ่งนี้หลังจากลงคลิปหน้านะหลังจากลงคลิปหน้าหลังจากลงคลิปหน้าผมจะประกาศผู้โชคดีในคลิปหน้านะครับผมนะว่าผมชอบคอมเมนต์ไหนมากที่สุดนะครับทุกคนคอมเมนต์มานะแล้วเดี๋ยวผมจะส่ง ไอ ดี นี้ให้ทุกคนแน่นอนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ก่อนนะผมบอกก่อนนะเดี๋ยวผมเล่นให้ก่อนแน่นอนนะไม่ทิ้ง ไอ ดี นี้ปล่อยร้างแน่นอนนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะก็ผมจะสอนแบบละเอียดในเซิร์ฟเวอร์หน้าแล้วกันนะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ถือว่าเรา test กันละกันทุกคน test ระบบนะเพราะผมก็อัดคลิปไปแค่สองวันเองเพราะว่าวันที่สองยอดวิวมันตกนิดนึงทุกคนก็อยากให้ทุกคนติดตามกันหน่อยนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้นะผมตั้งใจทำจริงๆนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนผมก็ยังไม่เลือกตัวละครละครให้เลยนะเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของใหม่ในเป็นคนเลือกนะแล้วก็ดันพลังยังดันได้อีกไกลนะครับทุกคนนะก็ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ